จะเช่าให้เสียเวลาทำไม ในเมื่อมีทางเลือกที่ดีกว่า เปลี่ยนค่าเช่าวันนี้ให้เป็นค่าผ่อนบ้าน กับบ้านลลิตา บ้านน่าอยู่ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ ผ่อนกับเจ้าของโดยตรง ไม่ต้องผ่านนายหน้า พร้อมบ้านสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ห้องรับแขกกว้างขวาง พร้อมเนื้อที่ 21 ตารางวา ไม่เช็คเครดิตบูโร ไม่ต้องมีคนค้ำ จ่ายเพียงเดือนละ 9,900 บาท จ่ายครบ รับโอนกรรมสิทธิ์ทันที บ้านลลิตาอยู่ในตัวเมืองเชียงราย ใกล้สนามบิน ใกล้ปั๊มน้ำมัน สนใจติดต่อโทร 053-750-744